สวัสดีค่ะน้องแมม ทำอะไรอยู่คะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและสวัสดีพี่นัทด้วยนะคะ ตอนนี้แหม่มกำลังเก็บขี้เหล็กนะคะ
ว้าวนี่นะครับเดี๋ยวพี่นัทซูมไกลๆก่อนนะครับว่าน้องแหม่มเก็บอยู่ที่ไหนนะครับก็ตอนนี้น้องแหม่มเก็บอยู่ที่รั้วบ้านคุณยายนะครับรั้วบ้านคุณยายซึ่งคุณยายเนี่ยปลูกเป็น
นี่ ค่ะ
แนวขี้เหล็กนะครับเป็นแนวรั้วไว้นะครับเป็นพืชสวนครัวรั้วทานได้นั่นเองนะครับผม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เขาเก็บไปได้เยอะแล้วนะครับเพราะว่าเขาเตรียมการนะครับที่จะแกงขี้เหล็กเย็นนี้นะครับผม
วันนี้เรามีกับข้าวแล้วใช่ไหมคะพี่นัท
แกงกับอะไรคะ
แกงกับกากหมูแล้วก็น้ำตับค่ะ
ว้าว
แกงกากหมูกับน้ำตับนะคะ
แล้วเครื่องเคียงนะคะ
เครื่องเคียงใช่ไหมเป็นปลาเค็มทอด
ปลาเค็มจากสมุทรสาครนั่นเองนะครับ
เพราะว่าพี่นัท ใช่ <laughs> เพราะว่าพี่นัทชอบทานแกงขี้เหล็กกับปลาเค็ม
ไหนคะเขาใช้ยอดแบบไหนน้องแมว
เนี่ยค่ะพี่นัทค่ะอุ๊ยนี่ค่ะเราก็ประมาณนี้เอาเพฉลาดค่ะพี่นัทรู้จักไหมคะต้องเอาแบบเพฉลาดก็คือไม่อ่อนเกินไปนะคะแล้วก็ไม่แก่จนเกินไปนี่ค่ะ
นี่นะครับ เต็มตะกร้าแล้วนะครับท่านผู้ชม
ใช่เต็มตะกร้าได้เยอะมากเลยนี่ก็อ่อนใช่ใช่เอาแบบเพฉลาด
นี่มียอดอ่อนนะน้อง
เยอะมากเพราะว่าเราไม่ได้เก็บแบบอันไหนเป็นแมงเราก็ตัดออกไปเลยนะคะเพราะว่าถ้าเราเก็บช้าเนี่ยมันจะโดนแมงกินค่ะคุณผู้ชม เราต้องไปแย่งกับแมง เดี๋ยวแหม่มจะ เน้นยอดก่อนอันนี้จะเป็นรั้วของคุณยายนะคะคุณผู้ชมยังไม่ใช่รั้วของแหม่มนัทใช่ไหมคะพี่นัท
นู่นรั้วของแม่มนัทอยู่นู่นนะครับ
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชม
เป็นขี้เหล็กพันธุ์สีแดงนะครับ
รั้ว ใช่ของแหม่มนัทด้วย เราจะพาอันนี้เป็นแมงค่ะพี่นะคะเราต้องตัดทิ้งไปเลยค่ะเนี่ยถ้าเราเก็บช้าเนี่ยเขาจะเป็นแมงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นแมงตัดทิ้งไปเลยก็คือทานไม่ได้แล้ว ขี้เหล็กถ้างามปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องหย่อมนะคะคราวที่แล้วพี่นัทหย่อมนะแหม่มเลยไม่ได้เก็บเลยโดนหนอนกินไปหมดเลยค่ะนี่เราจะต้องแบบเก็บไปเลยนะคะ
นี่เอากิ่งนี้น้องแหม่ม
กิ่งไหนคะพี่นัทดึงมาให้แหม่มหน่อย ว้าวกิ่งใหญ่มากคุณผู้ชม สวยมากค่ะ
อย่างนี้อีกค่ะ
ไหนคะ โอ้พี่นัทเห็นแบบไม่ถึงใช่ไหมเนี่ยพี่นัทดึงมาให้แบบหน่อย
อย่างนี้ค่ะเอาแม่ม
ไหนคะ ตรงนี้โอ้โหงามจังเลยค่ะพี่นัทอันนี้ด้วยเนาะ เดี๋ยวค่อยให้แม่กับคุณยายเขารูดนะคะรูดออกแล้วก็เอาไปเคี่ยวค่ะเคี่ยวเนี่ยเราต้องเคี่ยวหลายน้ำนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเราเคี่ยวน้ำเดียวเนี่ยโหไม่ได้เลยขมมากนะคะ
ใช่ค่ะ
เราต้องเคี่ยวประมาณ 2-3 รอบ
ขี้เหล็กเขาต้องโดนแดดจริงๆค่ะน้องแหม่ม
เพราะอะไรคะ
ถ้าว่าอยู่ในร่มเนี่ยใบสีเขียวอย่างเงี้ยเลยเนาะ
อ๋อเขาชอบแดดเหรอพี่นัท
ใช่
หมายถึงว่าถ้าอยู่ในร่มไม่สวยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนัดดูนะครับซูมไปที่ขี้เหล็กรั้วเรานะครับนี่
ค่ะ
ต้นใหญ่แล้วเหมือนกัน แต่ต้นนี้ยังเล็กอยู่
ต้นไหนเล็กอยู่
ต้นทางนี้ครับเล็กอยู่ แล้วแม่ไม่เอาไปรวมกันนะคะ
เพราะอะไรคะ
เอายายก่อน
ทำไมอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวของเราขมกว่าฮะ
<laughs> ของเราขมก็คือยายรู้อยู่แล้วว่าขมพี่นัทยายทำใจไว้แล้วแหละว่าของเราขม ขี้เหล็กเราเนี่ยยอดขมคือของเราจะเป็นพันแดงอ่ะ ของเราไม่ใช่แบบยายของยายเขาจะเป็นสีขาวสวยๆเนี่ย
ก็มี2สายพันธุ์นะครับขี้เหล็กพันธุ์ขาว
ใช่ ค่ะพันขาวกับพันแดง
ก็ รสขมก็จะนิดนึงแต่พันธุ์แดงนี่ขมปรี
ใช่ขมปลี ปลีจริงๆค่ะ เนี่ยเราเก็บเลย เยอะนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาเก็บเพิ่มเนาะ โอ้พี่นะตรงนี้สูงมากเลยอ่ะ
ให้เขาเก็บไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราฝั่งนู้นก็เดี๋ยวคุณแม่มาช่วยเก็บค่ะพี่นัทเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปพบลูกค้าแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บที่สวนเราสักนิดนึงให้คุณผู้ชมเห็นดีกว่า ในส่วนของคุณยายก็ได้ประมาณนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราไปเก็บสวนของเรานิดนึงนะคะพาคุณผู้ชมไปเก็บสวนแบบนัท NW Real Estate 78ไหนคะโอ้งามแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้คุณผู้ชมได้ชมเพิ่มด้วยเนาะอันนี้คือที่เรามาปลูกใหม่นะคะ
โอ้นี่ทางนี้ก็เริ่มโตแล้วน้องแม่มเนี่ย
พี่นะคะเดี๋ยวเรามาเก็บยอดตรงนี้นิดนึงค่ะ แล้วถ่ายรูปให้แบบกับเด็กๆหน่อย เด็กๆ
โอ้โหสีแดงแป๊ดเลยนะ
นี่ตรงนี้ด้วยค่ะ อันนี้ไม่ถือ จะถ่ายกับเด็กๆก่อนกำลังงามพี่นัท เดี๋ยวเราจะเก็บอันนี้ไปผสมกับของยายนะคะของคุณยายซึ่งของเราเนี่ยจะขมมากแต่ว่าพี่นัทค่ะถ้าเราไม่เก็บเนี่ยแล้วถ่ายรูปยอดให้แหม่มหน่อยนะ ก่อนเก็บและหลังเก็บ เพราะว่าถ้าเราไม่เก็บเนี่ยเดี๋ยวน้องก็โดนหนอนกินอยู่ดีอะค่ะ ฉะนั้นเราต้อง ช่วยน้องให้น้องแบบว่ามีประโยชน์ก่อน เนี่ยอันนี้ของเรารัดใหม่นะเพราะว่ารอบที่เราเดือนไม่น่าจะถึงเดือนประมาณเดือนเนาะพี่นะเนาะที่เราตัดยอดเขา
ใช่น้องแหม่มตัดโกนเลยพี่รัฐจำได้
ใช่ตัดโกนไปเลย กับยายเพราะว่าใช้ไอ้ใบตัดกิ่งเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดแบบละเอียดละเอียดอันนี้ตัดแบบคร่าวๆให้เพื่อนๆได้ชมก่อนว่าเนี่ยขี้เหล็กของเราเนี่ยทานได้แล้วนะคะคุณผู้ชมก็คือแหม่มกับพี่นัทนะคะเลือกทำรั้วขี้เหล็กนะคะเพราะว่าทำให้เราเนี่ยได้ทานได้ด้วยแล้วก็ เป็นแนวรั้วได้ด้วยค่ะ
นี่ครับเป็นแนวรั้วแบบนี้นะครับรั้วขี้เหล็กของเรา
ใช่ เรามีต้นใหม่กำลังปลูกได้เนาะพี่นัทเนาะ
ใช่ค่ะนี่ต้นใหม่นะครับท่านผู้ชม
แล้วเราต้องตัดเรื่อยๆ
รอเขาตรง ที่เห็นเราปลูกแบบถี่ๆแบบนี้นะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะทำเป็นแนวรั้วนะครับแล้วก็ไม่ให้ขี้เหล็กใหญ่เกินไปนะว่าต้นขี้เหล็กเนี่ยใหญ่นะคะน้องแหม่ม
ค่ะถูกต้อง
สูงริ้วเลย
มีเพื่อนๆในFacebook นะคะเขาบอกว่าเราตัดเรื่อยๆใช่ไหมถูกต้องเลยเนาะพี่นัทเพราะว่าถ้าเราไม่ตัดเนี่ยเขาก็จะสูง
ใช่ ใหญ่เบิ้มเลยนี่ใหญ่กว่าใหญ่พอๆกับมะขามต้นนี้เลยนะครับความสูงของขี้เหล็กอะครับ
สูงใช่ๆอันนี้คือเราแบบ ตัดให้เขาอยู่แค่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะนี่เป็นรั้วขี้เหล็กของ NW Real Estate 78 ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเก็บอีกนะคะตอนนี้บ๊ายบา
ครับสวัสดีครับผมโอ้ บ๊ายบายครับขอบคุณครับท่านผู้ชมทุกท่านขอบคุณ
ยขอบคุณค่ะ
ที่รับชมเรามาถึงณช่วงเวลานี้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมและน้องแหม่มเดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ